คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟัง ในค่ำคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณแม่สตางค์ศรัทธาของคุณสุชาดาศรัทธาของคุณสกุลรัตน์และศรัทธาของคุณวีรนุชอุตริร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้ร่วม สร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทาน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติ ก็แปลว่าการให้ธัมมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ร่วมกันให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าในคืนนี้ ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณแม่สตังให้คุณสุชาดาให้คุณสกุลรัตน์ให้คุณวีรนุชอุตริทุกท่าน ขอจงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของอาจารย์ถากรสมขันเงินศรัทธาของคุณสำราญจันทรพิทักษ์ศรัทธาของคุณซิ่วเนียนแซ่อุยศรัทธาของคุณอุไรวรรณสุนทรมาลัยร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับและคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้ว ขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
มีผลก็ต้องมีเหตุนี่คือความเข้าใจที่ถูกต้องจะมีผลปรากฏโดยที่ไม่มีเหตุไม่มีครับ ระฆังดัง ความดังของระฆังนั่นคือผล คือความปรากฏนะ ความปรากฏทางตาทางหูเออได้ยินเสียงระฆังแล้วใครตีไม่รู้ดิ เฮ้ยระฆังมันดังเองได้เหรอ อ่า ระฆังดังเองไม่ได้ เพราะความดังของระฆังนั้นถือว่าเป็นผล มันต้องมีเหตุให้เกิดการดังในเสียงระฆังนั้น เพราะฉะนั้น เราต้องเข้าใจผลไว้ก่อน ผลคือความปรากฏจำไว้เลยฮะจดเอาไว้เลยนะฮะ ผลคือความปรากฏปรากฏทางไหนอะปรากฏทางตา ปรากฏทางหูปรากฏทางจมูกปรากฏทางลิ้นปรากฏทางกายและปรากฏทางใจ จำไว้เลยความปรากฏห้าทางหกทาง มันเป็นผล ถ้าลงเป็นผลก็ต้องสาวผลไปหาเหตุเหตุอะไรเราจึงต้องเห็น เราเห็นกันนี่ก็เป็นผลนะ เห็นกันก็เป็นผลเห็นมนุษย์ก็คือเห็นผล เห็นดิรัจฉานก็เห็นผลเห็นเปรตก็คือเห็นผล นี่เราไม่รู้ว่าเห็นเปรตนะคือเห็นผล เราก็ผีหลอก แช่งมันซะไม่มีแล้ว ท่านทราบไหมทำไมเราจึงต้องเห็นเปรต ไม่ทราบเพราะเราไม่ได้เรียน ไม่ได้เรียนอุบาสกท่านหนึ่ง มีเมียสามคน ยกตัวอย่างนะฮะมีปรากฏอยู่ในหลักฐาน มีภรรยาสามคน ภรรยานะไม่ใช่ภรรยา มีภรรยาสามคน เป็นอุบาสกนะทายกวัดนะ ภรรยาหลวง อิจฉาภรรยาคนล่าสุดสวยมาก ด้วยความอิจฉา ภรรยาที่สวย เอาหมามุ้ยไปโรยที่นอน เอาหมามุ้ยเนี่ยไปโรยที่นอน ผลปรากฏว่าภรรยาเกิดผื่นคันเน่าเฟะไปทั้งตัว วิบากกรรมไม่นานเท่าไหร่ ภรรยาหลวงเสียชีวิต ด้วยโรคปัจจุบันทันด่วน คืนวันหนึ่ง ทายกหรืออุบาสก ตื่นก่อน เห็นเปรต ถ้าเป็นแล้วก็ว่าผีหลอก แต่ทายกเขามีความรู้ เขาก็ถามว่าเธอเป็นใคร ร่างกายเน่าเฟะ มีกลิ่นเน่าเหม็นคลุ้งไปตลบอย่างนี้เธอเป็นใคร เปรตก็บอกพี่ ฉันเป็นภรรยาของพี่ เธอทำกรรมอะไรจึงต้องเป็นอย่างนี้สารภาพ ว่าฉันทำบาป เอาหมามุ้ยไปโรยให้ภรรยาน้อย เกิดผื่นคันเน่าเฟะทั้งตัว ฉันตายแล้วฉันก็ต้องมาเป็นเปรต อุบาสกถาม และฉันจะช่วยยังไงเธอได้ ขอให้พี่ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ฉันด้วย สามีจึงได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ แล้วภรรยาหลวงก็รอดพ้นจากความเป็นเปรตด้วยการอนุโมทนากุศลจากสามีครับ นี่คือไม่ใช่ผีหลอก นี่คือทำไมต้องเห็นเปรต ทำไมเปรตจึงปรากฏให้เห็นได้ ถ้าไม่ใช่สามีก็ไปไม่ปรากฏให้ใครเขาเห็นได้ เพราะเคยความมีความเกี่ยวข้องกัน กรรมเขาไม่มาก แค่เอามามุ้ยไปโรยที่นอน เจตนาต้องการอะไรฮะ ต้องการให้มันคันไปทั้งตัวให้มันเน่าเละเฟะไปทั้งตัวเจตนาต้องการอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แล้วผมเคยพูดไปใช่ไหมฮะ นะต้องการให้เขาตายด้วยน้ำก็ต้องตายด้วยน้ำใช่ไหมฮะ ต้องการให้เขาตายด้วยไฟก็ต้องตายด้วยไฟต้องการให้เขาตายด้วยยาพิษก็ตายด้วยยาพิษ นี่ต้องการให้เขาตายด้วยหมามุ้ย เกิดการเน่าเฟะเละไปทั้งตัวความต้องการนั้นเป็นของใครครับ ก็เป็นของคนทำเอง เป็นของคนทำเองสิ้นชีวิตปุ๊บต้องไปเป็นเปรต กัมมุนาวัตติโลโกครับสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมทำกรรมไว้อย่างไรได้รับผลของกรรมอย่างนั้น ไปเกิดเป็นเปรตร่างกายเน่าเฟะเละทั้งตัว แต่เขาเป็นคนรักสามี เขามีสามีเป็นที่พึ่งจึงปรากฏให้สามีเห็นได้ สามีก็มีวิบากที่เกี่ยวข้องกับภรรยาได้ เขาจึงเห็นกันได้ นี่คือไม่ใช่ผีหลอก เป็นเรื่องของเปรตมาปรากฏให้เห็น และมาปรากฏให้เห็นเพื่ออะไรเพื่อขอความช่วยเหลือ เขาไม่ได้มาหลอก ผมเคยบอกกับท่านนักศึกษาอยู่เสมอนะครับ ว่าเวลาถูกผีหลอกอย่าเข้าใจว่าเป็นผีนั่นคือเปรต แล้วก็อย่าไปแช่งเขาอย่าไปด่าอย่าไปว่าเขา เขามาปรากฏได้เห็นนะเขามีความทุกข์หนัก เขามาขอความช่วยเหลือ การที่เราถูกเปรตหลอกให้เห็นและด่าแช่งชักหักกระดูกวิ่งหนีซะบ้างเขาเสียใจ เขาบากหน้ามาหาอย่างวิ่งหนีเขาอย่างแช่งเขาด่าเขาท่านทั้งหลายครับ ชีวิตเราอะ เวลาเรามีทุกข์อะคิดถึงใครครับ คิดถึงคนที่เรารักคิดถึงคนที่เราเคารพเราก็ต้องบากหน้าไปหาคนที่เรารักบากหน้าไปหาคนที่เราเคารพเพื่อไปหาเขาไปขอความช่วยเหลือเขา แต่เมื่อเราบากหน้าไปแล้วถูกด่ามาถูกวิ่งหนีไป เราจะรู้สึกยังไง ฉันใดก็ฉันนั้นแหละครับขอให้เข้าใจ ใช้เวลาถูกผีหลอกถูกเปรตหลอกเนี่ยนะครับ ขอให้ใช้ความรู้ความเข้าใจตรงเนี้ยอยู่อย่างมีสตินะอยู่อย่างมีปัญญาไง รู้ว่าโอ้เอานะรู้แล้วนะ เข้าใจแล้วกลับไปเถอะนัดกับเขาเลย วันไหนก็ได้ฉันจะทำบุญอุทิศไปให้นะเขาจะคอยเราครับ คอยเรา เล่านิดนึง ตอนที่ผมจัดรายการที่สถานียุพลมสองกับสมชาย รัตนร่มโพธิ์ทอง รู้จักกันใหม่ๆในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สามสิบหก ทางสถานียุ แต่ก่อนนี้ชื่อสถานียุเจ็ดเก้าสองนะ ต่อมาเปลี่ยนเป็นพลมสอง เจ็ดเก้าสองท่านอาจารย์กิติมอบเวลาให้ ขออภัยตอนนั้นไม่ใช่มอบเวลาผมเช่า เช่าจัดรายการสองชั่วโมงหลังเที่ยงคืนนะฮะ หลังเที่ยงคืนนะฮะ เออมันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้เกิดอยากจะจัดรายการหลังเที่ยงคืน จัดสองคนกับสมชาย เออจัดสองคน ผลปรากฏว่ามีอยู่คืนหนึ่ง โทรศัพท์มาจากอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ ถามว่า เพื่อนฉันตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล ก่อนที่จะไปอยู่โรงพยาบาลเนี่ยสองคนสามีภรรยานอน นอน ภรรยา ตื่นขึ้นมาหลังเที่ยงคืนเปิดหน้าต่าง ตกใจ เห็นเปรตตัวขาวสูงแหงนคอบาตกใจวิ่งมาปลุกสามี ให้สามีไปดูเห็นด้วยกันก็ล้มด้วยกันทั้งคู่ความช็อก แล้วก็ปวดศีรษะแทบจะแตก ต้องถูกนำส่งโรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลทั้งคู่นะอาจารย์ขาตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลทั้งคู่หมอตรวจไม่พบสาเหตุอะไรเลยแต่มันปวดศีรษะมาก ก็เลยยังกลับไม่ได้จะทำยังไงดีคะอาจารย์ เห็นไหมครับท่านทั้งหลาย ถ้าเราไม่รู้ไม่เข้าใจ เราจะตอบเขาไม่ได้ ผมก็บอกคุณไปบอกเพื่อนเขานะ ไปบอกเพื่อนนะ ให้จุดธูปบอก อธิษฐานจิต นั่นคือญาติของเขา มาขอส่วนบุญ แต่ว่าคนไม่เคยเห็นใช่ไหมตัวเขาโผล่รูปเดี๋ยวจะเห็นนะเดี๋ยวจะเห็นรูปร่างให้ดู เดี๋ยวจะนำมาให้ดู เหมือนกันเปรียบเลย ให้จุดธูปบอกและนัดกับเขา ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขา ผลปรากฏว่าอีกสองวันโทรมาตอนนี้กลับ กลับบ้านแล้ว แล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขาหายอย่างปลิดทิ้ง เขาจะมาขอบคุณผมถึงกรุงเทพ แล้วเขาก็มาขอบคุณถึงผมถึงกรุงเทพจริงๆครับ โดนมาจนกระทั่งถึงเอาของขวัญมามอบให้ นั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หลังเที่ยงคืน เผื่อเราท่านทั้งหลายไปเจอเหตุการณ์อย่างนี้อย่ากลัวอย่าตกใจนัดกับเขาเลยเอาละรู้แล้วนะ ฉันจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลในวันนั้นวันนี้เชียวครับเขาจะดีใจมากเพราะเขาบากหน้ามาแล้ว เขารู้ว่าเราเป็นที่พึ่งได้นะเพราะฉะนั้นเรื่องของ ผีหลอกไม่ใช่ผีหลอกครับ เพราะผีหลอกต้องมาหลอกเอาอะไรเราสักอย่าง นี่เขาไม่ได้มาหลอกเอาอะไร นะเขามาให้เห็น และที่มาให้เห็นเนี่ยเราจะต้องมีวิบากคือผลของกรรมเคยเกี่ยวข้องกันด้วย เขามาขอความช่วยเหลือครับ เหมือนภรรยาหลวงมาขอความช่วยเหลือต่อสามีก็ทำให้เห็นได้ นะเปรตญาติมาให้เห็นเพื่อขอความช่วยเหลือ เราช่วยเหลือเขา เขาก็พ้นทุกข์ได้ เพราะฉะนั้น เรามาศึกษา เพื่อให้รู้ความเป็นไป ว่าความเป็นจริงของชีวิตสัตว์โลกนั้นเนี่ย <coughs> มีการทำกรรมไว้แตกต่างกัน และผลของกรรมก็ให้ผลแตกต่างกัน ความเป็นอยู่ของชีวิตเราไม่ได้อยู่แค่มนุษย์นี้เท่านั้นครับ ยังมีอีกหลายมิติที่เรายังไม่ได้เรียนรู้ยังไม่ได้คิดถึงยังไม่ได้รู้ถึงได้ เพราะฉะนั้นเราศึกษากันต่อไปครับนะ เปรตส่วนมากอยู่ที่ป่าวิชิตาวทีวีมหิทธิกเปรตเป็นต้นนะครับ ผมอยากให้เราได้เข้าใจว่าเปรตเนี่ยมีหลายจำพวก มีหลายจำพวกเล็กก็มีใหญ่ก็มี สามารถเนรมิตให้เห็นเป็นอะไรก็ได้ เจ้าหน้าที่ขอภาพหน่อยนะครับ อย่านั่งคุยกันเพลินนะครับ ตอนนี้ต้องการตัวหนังสือครับ ท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านคอยอยู่ อ่าตอนนี้เราท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านไม่มีหนังสือ ผมก็เลยเอาให้เจ้าหน้าที่ ช่วยพิมพ์มา เพราะฟังคำพูดแล้วไม่เห็นตัวหนังสือ มันไม่ขลังนะ ใช่ไหม เราเห็นตัวหนังสือด้วยนี่มันขลัง ขลังแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ มันเกิดความรู้สึกเออ มันทำให้เกิดความ น่าอยากรู้อยากเข้าใจ และก็ถ้อยคำที่พูดนี้ ไม่ใช่พูดเอาเองมีหลักฐานมาให้ เอ้า จะมีหลายจำพวกนะเปรตนะเล็กก็มีใหญ่ก็มีสามารถในเราไม่ได้เห็นเป็นเทวดาก็ได้ไอเห็นเป็นมนุษย์ก็ได้เห็นเป็นดาบสฤาษีก็ได้เห็นเป็นพระเป็นเณรเป็นชี หรือเป็นสัตว์ต่างๆหรือเป็นรูปร่างอันน่าเกลียดน่ากลัวก็ได้ ก็ได้ เพราะนั้นท่านเข้าป่าคนเดียวก็ต้องระวังไว้ด้วย เข้าป่าลึกเนี่ยป่าลึกป่าทึบเขาเรียกกันว่า ป่าชัดนะฮะ ป่าชัด นะ ดงดิบอย่างเงี้ยนะฮะ มักจะเจอ มักจะเจอ ทั้งเทวดาทั้งเปรตทั้ง อสุรกายมีทั้งนั้นนะครับ ฉะนั้นพระนักบวช สมัยก่อนที่นิยม เดินธุดงค์ อย่างคุณพ่อผมนี่ชอบเล่าให้ฟัง ท่านเดินธุดงค์ และสั่งไว้ ถ้าลูกไปเดินธุดงค์ให้ระวัง ทำกรรมฐานก็อย่าไปทำอย่าไปเพ่งกสิณ กลัวลูกจะเพ่งกสิณ เพราะเพ่งกสิณมันได้มันได้สมาธิเร็วได้ฌานเร็ว และถ้าไม่มีปัญญารักษาเนี่ยมันเกิดโทษกสิณมีทั้งคุณมีทั้งโทษ และ คุณพ่อก็เล่าให้ฟัง ว่าลุงของคุณพ่อนะชื่อโต๊ะ บวชแล้วก็ชอบเดินธุดงค์เข้าป่า แล้วชอบ บิณฑบาตในป่าดงดิบ อาป่าดงดิบ ชอบบิณฑบาตในป่าในดงดิบ แต่ว่าปู่โต๊ะเรียกปู่เพราะเป็นพี่ของพ่อ ท่าน เสียชีวิตด้วยความเป็นบ้า เพราะเกิดความอยากเห็นหน้าตาของเทวดาเป็นอย่างไร เพราะใส่บาตรเนี่ยท่านจะต้องสำรวมเนี่ยเห็นแต่มือ อยากจะรู้หน้าตาที่ใส่บาตรนี่เป็นอย่างไร ก็ขาดการสำรวมไปเพ่งปุ๊บ จิตที่เคยเพ่งกสิณนั้นจำไหมครับ กสิณเนี่ย ก็คือจะจับภาพในมิตรนั้นนะปล่อยได้ยากวางได้ยาก เหมือนดังทายกท่านหนึ่งที่วัด วัดราชสิงขร มาถามผม ตอนที่ผมไปปาฐกถา เนี่ยทุกวันเนี่ย ยังไม่รู้จะทำยังไง พอทำไง ชอบเพ่งกสิณ แล้วในขณะที่ไปตีระฆังอะไปเพ่งดูระฆังเดี๋ยวนี้ระฆังยังติดอยู่ที่ตาตลอดหลับตาเห็นแต่ระฆัง นี่ฮะโทษของกสิณเป็นอย่างนี้ มันจะเกิดภาพติดตาตลอดหลับตาปุ๊บเห็นเป็นระฆังอยู่ข้างหน้าทุกทีไปเพ่งระฆังเห็นเป็นระฆังลอยอยู่หน้า ปูโต๊ะก็เช่นเดียวกัน อยากเห็นหน้าตาของเทวดาเป็นยังไง ก็ขาดการสำรวมเห็นปุ๊บตอนนี้ภาพของเทวดาก็หลอน ไม่เป็นอันจะฉันข้าวฉันปลา คลั่งไคล้แต่รูปพันรูปโฉมของเทวดาตลอด ในที่สุดเสียสติเป็นบ้า เป็นบ้า แต่ท่านพ่อเนี่ยสั่งนะอย่าไปเพ่งกสิณนะ เพราะว่า คุณพ่อก็ขอโทษท่านไม่ได้เรียนพระอภิธรรม ท่านไม่รู้ว่าการสำรวมเป็นยังไงท่านไม่รู้เป็นยังไง ฉันต้องระมัดระวัง อย่างเราเรียนเรื่องจิตเรื่องอารมณ์แล้วเนี่ยเราเข้าใจได้ดี เพราะอำนาจของอารมณ์มีกี่ระดับระดับ นะฮะ อำนาจของสมาธิมีกี่ระดับเราเรียนรู้แล้วก็เข้าใจแก้ไขปัญหานั้นได้ แต่ว่าถ้าลงเข้าถึงกสิณจนได้ฌานแล้วเนี่ย อันตรายมากถ้าลงไปเพ่งระฆังก็ภาพระฆังก็ติดตาแกะไม่ออก นี่ไปเห็นภาพเทวดาปุ๊บ นะฮะก็เห็นแต่เทวดาลอยอยู่ตลอด ก็เล่าให้พ่อฟัง และในที่สุดท่านก็เสียชีวิตเกิดความคลั่งไคล้ในรูปพรรณของเทวดา เพราะฉะนั้นก็ ในป่าชัดป่าลึกในถ้ำใน ดงดิบเนี่ย มีทั้งเทวดามีทั้งเปรตแอบแปลงเป็นเทวดาได้เป็นพระเป็นชีหรือว่าเป็นนักบวชก็ได้ นะ อันนี้เป็นเรื่องของเปรต ทำไมเปรตหลอกได้ ทำไมเปรตมีอำนาจในการเป็นเทวดาก็ได้ เพราะแท้ที่จริงแล้วเนี่ย ก่อนที่จะตายเป็นเปรตเนี่ย เคยทำสมาธิ แต่เสียชีวิตด้วยอำนาจของโลภะ ไปเกิดเป็นเปรตสมาธิที่ได้ก็เลยเอาไปใช้ตอนที่เป็นเปรตก็เลยแปลงกายได้ ก็เหมือนอย่างกับ พญายมราชพูดฟังแล้วยัง พญายมราช พญายมราชนี่ไม่ใช่เป็นสัตว์นรกนะ เดี๋ยวก็เรียนถึงอ่ะถึงเรื่องเวมานิกเปรต เวมานิกเปรตนี่ อ่า บางจะพวกกลางวันเป็นเทวดาอยู่ชั้นจาตุมหาราชนะ แต่กลางคืนต้องมาเป็นเปรต มาทำหน้าที่เป็นพญายมก็มีเป็นนายนิยบาลก็มี สาเหตุเป็นชนิดเพราะอะไร เพราะถือศีลอุโบสถ ถือศีลอุโบสถ อำนาจของศีลอุโบสถก็ทำให้ได้ไปเกิดเป็นเทวดาชาวดึงในขณะที่ถือศีลอุโบสถผิดศีลในขณะที่ ทำให้ศีลขาดไง ทำให้ศีลขาด อุโบสถขาด อารมณ์ก็มีอยู่สองอย่าง อารมณ์ที่เป็นอุโบสถกับอารมณ์ที่เป็นผิดศีล แต่เวลาไปเกิดเป็นเทวดาก็ได้ผลสองอย่าง กลางคืนเป็นเทวดากลางวันมาเป็นเปรตหรือไม่ก็กลางวันเป็นเทวดากลางคืนมาเป็นเปรต เป็นเปรต อดีตนิสัยก็พอใจในการฆ่าพอใจในการทรมาน เห็นเขาฆ่าใครเขาเออให้มันตายซะก็ดีสมน้ำหน้ามัน โอ้ที่ก็ไปแช่งชักหักกระดูกเขาตั้งตั้งถือศีลอุโบสถนะ มีจิตเป็นอกุศลในขณะ ถืออุโบสถศีลฉะนั้นจึงได้สองอย่างอะ เวลากรรมให้ผลนะ เป็นทั้งเทวดาเป็นทั้งเวมานิกเปรต เพราะนั้น ถือศีลอยู่ ต้องสำรวมใจนะอย่าไปพอใจที่เขาฆ่ากันอย่าไปพอใจที่เขาทำบาปอย่าไปพอใจที่เห็นความวิบัติของคนอื่น ต้องสำรวมระวัง มิฉะนั้นแล้วเราจะได้คติเป็นสองกลางคืนเป็นเทวดา กลางวันมาเป็นเปรตหรือไม่ก็กลางวันเป็นเทวดากลางคืนก็มาเป็นเปรตอย่างนี้เขาเรียกกันว่าเวมานิกเปรต เช่นเดียวกันนะครับ ความเป็นเปรตก็สามารถที่จะเนรมิตให้เห็นเป็นเทวดาก็ได้ เป็นเปรตก็ได้แต่คติของเขาเป็นเปรต ให้เราได้เข้าใจ กัมมุนาวัตติโลโกนะครับคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ตัดสินกับเหตุการณ์ต่างๆได้ทั้งหมด ถ้าเราไม่ซึ้งในคำสอนของพระพุทธเจ้า
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟัง โดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณแม่สตางค์ศรัทธาของคุณสุชาดาศรัทธาของคุณสกุลรัตน์ศรัทธาของคุณวีรนุชร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับและคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของอาจารย์ถากรสมขันเงินศรัทธาของคุณสำราญจันทรพิทักษ์ศรัทธาของคุณซิ่วเนียนแซ่อุ่ยศรัทธาของคุณอุไรวรรณสุนทรมาลัยร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากละท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่คุณแม่สตังคุณสุชาดาคุณสกุลรัตน์คุณวีรนุชอุตริและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่หลง อบาย